น้ำมะนาวผสมเบกกิ้งโซดา ความเข้าใจผิดที่อาจเปลี่ยนชีวิต ลองนึกภาพห้องตรวจในโรงพยาบาลที่เงียบสงบ มีเพียงเสียงเครื่องปรับอากาศที่ทำงานเบาๆ และกลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อลอยจางๆในอากาศ แพทย์วัยกลางคนนั่งอยู่ตรงข้างผู้ป่วย ที่ถือขวดน้ำพลาสติกที่มีของเหลวสีเหลืองขุ่นอยู่ภายใน เธอยื่นขวดนั้นให้แพทย์ดูด้วยสีหน้าจริงจัง หมอคะ ดิฉันดื่มน้ำมะนาวผสมเบกกิ้งโซดาทุกวันตามสูตรในอินเทอร์เน็ต เขาบอกว่ามันช่วยรักษามะเร็งได้ คำพูดนั้นดังก้องในห้อง แพทย์หยุดนิ่งชั่วขณะ มองไปที่ขวดน้ำในมือผู้ป่วย สายตาของเขาเป็นไปด้วยความรู้สึกที่ผสมผสานระหว่างความเห็นอกเห็นใจและความกังวล นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาได้ยินคำกล่าวอ้างเช่นนี้ และคงไม่ใช่ครั้งสุดท้าย ในวันที่ 15 กรกฎาคม 2568 นี้ ข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพที่แพร่กระจายในโลกออนไลน์กำลังเป็นกระแสที่ร้อนแรงยิ่งกว่าที่เคยเป็นมา โซเชียลมีเดียเต็มไปด้วยโพสต์ที่อ้างว่ามีสูตรลับ หรือวิธีรักษาโรคร้ายแรงอย่างมะเร็ง โดยไม่ต้องพึ่งยา ไม่ต้องพึ่งการผ่าตัด หรือแม้แต่แพทย์ หนึ่งในความเชื่อที่ได้รับความนิยมอย่างมากในช่วงหลายปีที่ผ่านมา และยังคงปรากฏอยู่ในกลุ่มสนทนาออนไลน์คือ ความคิดที่ว่าน้ำมะนาวผสมเบกกิ้งโซดาสามารถฆ่าเซลล์มะเร็งได้ ความเชื่อนี้น่าสนใจไม่เพียงเพราะมันแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว แต่ยังเพราะมันสะท้อนถึงความหวังและความกลัวของผู้คนที่เผชิญหน้ากับโรคที่เปลี่ยนแปลงชีวิต สำหรับแพทย์ที่มีประสบการณ์ การเผชิญหน้ากับความเข้าใจผิดเช่นนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องตลกขบขันในห้องพักแพทย์ แต่เป็นความท้าทายที่ต้องใช้ทั้งความรู้และความเข้าอกเข้าใจ ความเข้าใจผิดว่าน้ำมะนาวผสมเบกกิ้งโซดารักษามะเร็งได้ มีรากฐานมาจากแนวคิดที่ดูเหมือนจะสมเหตุสมผลในแวบแรก แนวคิดนี้เริ่มต้นจากทฤษฎีที่ว่าเซลล์มะเร็งเจริญเติบโตในสภาพแวดล้อมที่เป็นกรด และหากร่างกายอยู่ในสภาพที่เป็นด่าง หรืออัลคาไลน์เซลล์มะเร็งจะไม่สามารถอยู่รอดได้ ผู้ที่สนับสนุนแนวคิดนี้ มักอ้างว่าน้ำมะนาวซึ่งมีรสเปรี้ยว แต่ถูกย่อยสลายให้กลายเป็นสารที่เป็นด่างในร่างกาย เมื่อผสมกับเบกกิ้งโซดา ซึ่งเป็นสารที่มีความเป็นด่างสูง จะช่วยปรับสมดุลร่างกายให้อยู่ในสภาวะที่มะเร็งไม่ชอบ บนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียอย่าง X ในวันนี้ ยังมีโพสต์ที่แชร์สูตรดังกล่าว โดยบางโพสต์ถึงขั้นอ้างว่า บริษัทยายักษ์ใหญ่ปกปิดความจริงนี้ เพื่อผลักดันให้ผู้คนหันมาใช้สูตรนี้แทนการรักษาแบบดั้งเดิม แต่ความจริงคืออะไร มาดูกันว่าวิทยาศาสตร์พูดถึงเรื่องนี้ว่าอย่างไร ร่างกายมนุษย์มีกลไกที่ซับซ้อนในการควบคุมสมดุลกรดด่าง หรือค่า pH ของเลือดและเนื้อเยื่อ ค่า pH ของเลือดถูกควบคุมอย่างเข้มงวดให้อยู่ในช่วง 7.35 ถึง 7.45 ซึ่งเป็นสภาวะที่เกือบเป็นกลางไม่เป็นกรดหรือด่างมากเกินไป กลไกนี้ถูกจัดการโดยปอด ซึ่งควบคุมระดับคาร์บอนไดออกไซด์และไต ซึ่งควบคุมระดับไบคาร์บอเนตในร่างกาย การดื่มน้ำมะนาวผสมเบกกิ้งโซดา ไม่ว่าจะในปริมาณเท่าใด ก็ไม่สามารถเปลี่ยนค่า pH ของเลือดหรือเนื้อเยื่อในร่างกายได้อย่างมีนัยสำคัญ การศึกษาในวารสาร American Journal of Physiology เมื่อปี 2563 ยืนยันว่า การพยายามเปลี่ยนค่า pH ของร่างกายด้วยวิธีการบริโภคอาหาร หรือเครื่องดื่ม นั้นแทบเป็นไปไม่ได้ และในบางกรณีอาจนำไปสู่ผลข้างเคียงที่ร้ายแรง ตามข้อมูลจากเมโยคลินิกในปี 2567 ยิ่งไปกว่านั้น แนวคิดที่ว่าเซลล์มะเร็งเจริญเติบโตในสภาพแวดล้อมที่เป็นกรด ก็เป็นการตีความที่ผิดพลาด เซลล์มะเร็งสร้างสภาพแวดล้อมที่เป็นกรดรอบตัวมันเองจริง เนื่องจากกระบวนการเผาผลาญที่ผิดปกติของมัน แต่สภาพแวดล้อมนี้เป็นผลจากมะเร็งไม่ใช่สาเหตุ การเปลี่ยนสภาพของร่างกายให้เป็นด่าง ไม่ได้ทำให้เซลล์มะเร็งหยุดการเติบโตหรือตายลง การวิจัยใน Nature Reviews Cancer เมื่อปี 2564 ชี้แจงว่า ไม่มีหลักฐานใดที่แสดงว่าการปรับสภาพร่างกายให้เป็นด่างจะมีผลต่อการรักษามะเร็ง นอกจากนี้การบริโภคเบกกิ้งโซดาในปริมาณมาก อาจนำไปสู่ภาวะที่เรียกว่า metabolic alkalosis ซึ่งทำให้เกิดอาการคลื่นไส้ อาเจียน หรือแม้แต่ภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะในกรณีรุนแรง ตามข้อมูลจากเมโยคลินิกในปี 2567 แล้วน้ำมะนาวล่ะ น้ำมะนาวมีวิตามินซีและสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งอาจช่วยส่งเสริมสุขภาพโดยรวมได้ แต่ไม่มีงานวิจัยใดที่ยืนยันว่ามันสามารถรักษามะเร็งได้โดยตรง วารสาร Cancer Research ในปี 2562 ระบุชัดเจนว่า ไม่มีอาหารหรือเครื่องดื่มใดที่สามารถฆ่าเซลล์มะเร็งได้ในลักษณะที่ผู้สนับสนุนสูตรนี้กล่าวอ้าง ความเข้าใจผิดนี้จึงเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของการที่ข้อมูลที่ดูเหมือนสมเหตุสมผล ถูกบิดเบือนจนกลายเป็นอันตราย เรื่องราวของความเข้าใจผิดนี้ไม่ได้หยุดอยู่แค่ทฤษฎีหรือโพสต์ในโซเชียลมีเดีย มันมีผลกระทบในโลกแห่งความเป็นจริง ตัวอย่างหนึ่งที่บันทึกไว้ใน Journal of Clinical Oncology เมื่อปี 2566 เล่าว่า ผู้ป่วยหญิงวัย 45 ปีที่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งเต้านมระยะที่ 2 เธอปฏิเสธการรักษาด้วยเคมีบำบัด และเลือกที่จะดื่มน้ำมะนาวผสมเบกกิ้งโซดาทุกวันตามคำแนะนำจากกลุ่มออนไลน์ เธอเชื่อว่าสูตรนี้จะช่วยให้ร่างกายของเธอกำจัดมะเร็งได้ โดยไม่ต้องเผชิญกับผลข้างเคียงจากการรักษาแบบดั้งเดิม ผลที่ตามมาคือภายในเวลา 6 เดือน มะเร็งของเธอลุกลามไปยังต่อมน้ำเหลืองและตับ เมื่อเธอกลับมารักษาด้วยวิธีการแพทย์แผนปัจจุบัน โอกาสในการรักษาก็ลดลงอย่างมาก เรื่องราวนี้กลายเป็นที่พูดถึงในวงการแพทย์ ไม่เพียงเพราะมันแสดงให้เห็นถึงอันตรายของข้อมูลที่ผิด แต่ยังเป็นเครื่องเตือนใจถึงความรับผิดชอบของแพทย์ในการให้ความรู้ที่ถูกต้อง ในประเทศไทยเองก็มีกรณีที่คล้ายคลึงกัน รายงานในไทย Medical Journal เมื่อปี 2567 เล่าว่าผู้ป่วยชายวัย 50 ปีที่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งปอด เขานำขวดน้ำมะนาวผสมเบกกิ้งโซดามาแสดงให้แพทย์ดูในห้องตรวจ พร้อมเล่าว่าเพื่อนในกลุ่มไลน์แนะนำสูตรนี้ และอ้างว่ามีคนหายจากมะเร็งมาแล้ว แพทย์ต้องใช้เวลานานในการอธิบาย โดยใช้ภาพประกอบและข้อมูลจากงานวิจัย เพื่อให้ผู้ป่วยเข้าใจว่าสูตรนี้ไม่เพียงแต่ไม่มีผลต่อการรักษา แต่ยังอาจรบกวนการดูดซึมยา หรือทำให้เกิดผลข้างเคียงที่ไม่พึงประสงค์ได้ ในที่สุดผู้ป่วยยอมรับการรักษาด้วยเคมีบำบัด แต่การสูญเสียเวลาไปหลายเดือนทำให้การรักษายากขึ้น สำหรับแพทย์ที่มีประสบการณ์ ความเข้าใจผิดเช่นนี้ไม่ใช่แค่เรื่องที่ทำให้ยิ้มได้เมื่อเล่ากันในห้องพักแพทย์ แต่เป็นความท้าทายที่ต้องใช้ทั้งความรู้ทางวิทยาศาสตร์และทักษะการสื่อสาร ผู้ป่วยที่เชื่อในสูตรเหล่านี้มักมีความหวังและความกลัวผสมปนเปกัน บางคนรู้สึกหวาดระแวงต่อระบบการแพทย์ บางคนรู้สึกว่าการรักษาแบบทางเลือกให้ความรู้สึกควบคุมได้มากกว่า การเผชิญหน้ากับความเชื่อเหล่านี้ต้องใช้ความอดทนและความเข้าอกเข้าใจ แพทย์ต้องหาวิธีอธิบายที่ไม่ทำให้ผู้ป่วยรู้สึกว่าถูกตัดสิน แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องชัดเจนและหนักแน่นในข้อเท็จจริง ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับน้ำมะนาวผสมเบกกิ้งโซดา ยังสะท้อนถึงพลังของโซเชียลมีเดียในยุคนี้ ข้อมูลที่แพร่กระจายอย่างรวดเร็วมักมาพร้อมกับคำกล่าวอ้างที่ดึงดูดใจ เช่น สูตรน้ำธรรมชาติที่บริษัทยาไม่ต้องการให้คุณรู้ หรือวิธีง่ายๆที่รักษามะเร็งได้ในบ้านคุณ คำพูดเหล่านี้กระตุ้นอารมณ์และสร้างความหวัง ซึ่งทำให้ผู้ป่วยที่มีความเปราะบางทางใจหลงเชื่อได้ง่าย ในฐานะแพทย์ การตามให้ทันกระแสข้อมูลเหล่านี้กลายเป็นส่วนหนึ่งของงาน ไม่ใช่แค่เพื่อแก้ไขความเข้าใจผิด แต่เพื่อปกป้องชีวิตของผู้ป่วย อะไรคือบทเรียนจากเรื่องนี้ ประการแรก ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับสุขภาพ ไม่ใช่แค่เรื่องตลกหรือเรื่องเล่าที่ทำให้แพทย์ผ่อนคลาย มันคือสัญญาณของช่องว่างในการสื่อสารระหว่างแพทย์กับผู้ป่วย การที่ผู้ป่วยหันไปใช้สูตรทางเลือก มักเกิดจากความรู้สึกที่ว่าพวกเขาไม่ได้รับการอธิบายที่เพียงพอ หรือไม่รู้สึกไว้วางใจในระบบการแพทย์ ประการที่ 2 แพทย์ต้องพัฒนาทักษะการสื่อสารข้อเท็จจริงทางวิทยาศาสตร์ให้เข้าใจง่ายและน่าเชื่อถือ การใช้ภาพประกอบตัวอย่างที่ชัดเจน หรือการเปรียบเทียบที่ผู้ป่วยเข้าใจได้ สามารถช่วยลดช่องว่างนี้ได้ ประการสุดท้าย เรื่องนี้เตือนใจให้แพทย์ไม่ควรหยุดเรียนรู้ ไม่เพียงแต่ในด้านการแพทย์ แต่ในด้านการเปลี่ยนแปลงของสังคมและเทคโนโลยีที่ส่งผลต่อความเชื่อของผู้ป่วยด้วย เมื่อมองย้อนกลับไปที่ห้องตรวจในโรงพยาบาลวันนั้น แพทย์ที่เผชิญหน้ากับขวดน้ำมะนาวผสมเบกกิ้งโซดา ไม่ได้เพียงแต่ปฏิเสธความเชื่อของผู้ป่วย เขาเลือกที่จะฟัง ใช้เวลาในการอธิบาย และสร้างความไว้วางใจ นั่นคือสิ่งที่ทำให้แพทย์ไม่เพียงแต่รักษาโรค แต่ยังรักษาความหวังและศรัทธาของผู้ป่วยด้วย ในโลกที่เต็มไปด้วยข้อมูลที่หลอกลวง ความรู้และความเห็นอกเห็นใจของแพทย์ คือแสงสว่างที่นำทางผู้ป่วยให้ผ่านพ้นความมืดมิดของความเข้าใจผิด